สวัสดีค่ะทุกคนเรามาอยู่กับดิวนะคะวันนี้เราจะมาให้ทุกคนดูสอนการวาดรูปนะคะ ก็คือทุกคนกดเข้าไปโหลดเพจที่ Play Store ก็ได้นะคะ ที่ดาวน์โหลดเกมหรือแอปต่างๆ ได้นานาต่างชนิดนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ อันนี้ก็ตรงที่วงกลมที่เราให้นะคะ ก็คืออันที่เราโหลดมานะคะ ก็คือแอปคล้ายๆเหมือนคล้ายๆเกมนะคะ เป็นแอปที่ให้ทุกคนนะคะ สอนวาด ให้ทำสอนวาดวาดอาหารต่างๆนะคะ ขนมหวานของคาวอร่อยๆ แล้วก็เอ่อของกินมือว่างๆนะคะ ที่เราชี้เลยนะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปให้ดูกัน โอเค เราก็เข้ามาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนไปดูกันนะว่า อุ้ยมันค้างนิดนึงนะทุกคนต้องรอคอยนิดหน่อย นี่กำลังเข้าไปแล้วนะคะ ก็หน้าตาเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ มันจะเป็นแบบนี้เลยเดิน อุ้ยขนมน่ากินมาก ใครนะคะ ดูตามไม่ทันนะคะ ให้ทุกคนลองไปดูดาวน์โหลดได้เองนะ แล้วก็มาดูเองได้ แต่ถ้าทุกคนขี้เกียจ โหลดก็กดหยุดได้ตามทันทีเลย ตือเดี๋ยวจะกดให้ดูนะคะ แต่อาจจะเร็วนิดหน่อยขออภัยค่ะ เพราะว่านึกลืมคนดูเลยทุกคน ไม่รู้คนดูจะมีไหม อันนี้นะคะจะเป็นพายแอปเปิลค่ะ พายแอปเปิลแล้วก็มีข้าวโพดคั่ว แล้วก็บราวนี่ แล้วก็ชีสเค้กอะไรต่างๆ มีช็อกโกแลตด้วยนะคะ โกโก้เนิบ อันนี้นะคะ เรากดมาที่ข้าวโพดคั่วค่ะ เป็นรูปบวกอย่างนี้ เดินน้องน่ารักมาก อย่าลืมแรงเงาด้วยนะ เออ ของเขาดีจริง คือแอปนี้น่ารักมาก สอนวาดนะคะ เป็นอาหารนะทุกคน แล้วก็มี เอ่อ มีแฮมเบอร์เกอร์ มีอะไร เค เอฟ ซี เนี่ย ไก่ด้วยนะคะ มีมันบดพิซซ่า แล้วก็ฮอทดอกนะคะ เบคอนไอศกรีม เบ แล้วอันนี้นะคะจะเป็นอะไรไม่รู้ คือ แล้วก็มีอันนี้ด้วยกัน ก็คือเป็นรูปป๊อปคอร์นนะคะ เป็นถังป๊อปคอร์นนะ คือดีมากทุกคน อารามทองเชียว น่าจะอร่อย โอเค แค่ก่อนจะรอคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ แล้วที่พลาดไม่ที่ต้องไม่พลาดเลยคือ กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะ เสียงเป็นไรเนี่ย โอ้ยแค่นี้แหละบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย